ฟักทองเป็นผักที่กินได้ทั้งต้นจ้ะพี่น้อง คือใบ ก้านใบก็กินได้ ยอด ดอก ผล กินได้แทบทุกส่วนเลยจ้ะพี่น้อง และก็เป็นผักที่มีวิตามิน มีประโยชน์สูงสุดจ้ะพี่น้อง สำหรับเอฟซีมือใหม่หลายๆผู้หลายๆคน ปลูกฟักทองแล้วบ่ติดลูก บ่ติดหมาก บ่ติดหน่วย บ้าใบ มื้อนี้แม่ลำไพมีเคล็ดลับดีๆ เล็กๆน้อยๆมาฝากกันจ้า จากประสบการณ์จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ลำไพพาไปเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ว่าฟักทองแม่ลำไพติดลูกติดหมากติดหน่วยดกจริงบ่ สำหรับการปลูกฟักทอง หลากหลายสายพันธุ์ของแม่ลำไพจ้ะพี่น้อง แม่ลำไพเป็นคนชอบปลูกฟักทอง แต่ก่อนลงไปเฮ็ดเกษตรใหม่ๆ แม่ลำไพสิปลูกฟักทองอย่างเดียว แบบว่าปลูกที่ว่าหาสายพันธุ์ที่ว่าคนบ่มี คนบ่ทันเคยปลูก หามาปลูก สรรหามาปลูกแล้วก็ขยายต่อยอดด้วยการขายลูก หรือว่าขายเมล็ดพันธุ์ แม่ลำไพสร้างเม็ดเงินได้หลายเติบพอสมควรเลยจ้ะพี่น้อง สำหรับสายพันธุ์ฟักทองหลายๆอย่าง หลายๆต่างๆนานา หลายๆชนิดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ฟักทองมีหลากหลายชนิดจ้ะพี่น้อง มีหลายแล้วแต่เฮาสิสรรหาเนาะ แม่ลำไพเป็นคนชอบปลูก มีความสุขกับการปลูกฟักทองจ้ะพี่น้อง แต่เอฟซีหลายๆผู้หลายๆคน แต่ว่าอันนี้แม่ลำไพจำบ่ได้หรอกจ้าพี่น้อง ว่าสายพันธุ์ใดแน่เนาะ ที่จำได้แน่ๆติดหูติดตาก็คือ ฟักทองไขมันลืมผัว เพราะว่าเพิ่นบ่คือหมู่ เพิ่นสวยจ้ะพี่น้อง เพิ่นสวยอีหลี อันนี้แม่ลำไพก็บ่รู้เนาะ สั่งมา แต่ว่าสั่งมาอันในนามพันธุ์เดียว แต่ว่าที่ได้ออกมาน่ะ มันเป็นคนละรูปแบบเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดฮู้จักว่าสายพันธุ์ใดหรือว่าปลูกอยู่ก็คอมเมนต์บอกแม่ลำไพแหน่เด้อจ้า สิได้ฮู้จักชื่อเพิ่นเนาะ ถ้าผู้ใดปลูกอยู่หรือว่ามีอยู่เคยปลูกก็คอมเมนต์บอกแม่ลำไพแหน่เด้อจ้าพี่น้องว่าสายพันธุ์แต่ละชนิดเพิ่นชื่อว่าหยัง แม่ลำไพจะได้มาติดป้ายไว้จ้าพี่น้อง <laughs> จะได้เขียนป้ายมาติดป้ายไว้ว่า คือเพิ่นคือสายพันธุ์หยังเนาะจ้าพี่น้องเนาะ นี่คือสายพันธุ์หยังจ้าพี่น้อง คอมเมนต์บอกแม่ลำไพแหน่เด้อ นี่ แต่ว่าตัวนี้น่าจะเป็นถุงทองเนาะจ้าพี่น้องเนาะ อันนี้แม่ลำไพเคยปลูกอยู่ลักษณะนี้ นี่น่าจะเป็นถุงทองจ้าพี่น้อง ตามที่แม่ลำไพเคยปลูก น่าจะเป็นถุงทอง แต่ว่าตัวนี้ลูกบักใหญ่คักเลยจ้าพี่น้อง นี่ ตัวนี้ลูกใหญ่คักจ้าพี่น้อง เบิ่ง ลูกใหญ่ใหญ่ อันนี้ก็บ่รู้คือกันเนาะ บ่รู้คือกันจ้าว่าสายพันธุ์หยัง ถ้าผู้ใด เอฟซีผู้ใดฮู้จักหรือว่าเคยปลูกก็คอมเมนต์บอกแม่ลำไพแหน่เด้อจ้า แม่ลำไพสิได้เอาป้ายมาแขวนไว้มาห้อยไว้ เวลาคนมาชมสวน พี่น้องเพิ่นมาชมสวน แม่ลำไพสิได้ จะได้บ่ได้บอกเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ มีป้ายเขียนไว้ติดไว้ จะได้บ่ได้บอกเพิ่นยากเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เพราะว่าแม่ลำไพจำบ่ได้จ้าพี่น้อง สำหรับการปลูกฟักทอง เฮ็ดจั่งใดให้ติดลูก ติดหมาก ติดหน่วย ฟักทองเป็นผัก นี่ ตัวนี้น่าจะเป็นถุงทองจ้ะพี่น้องนี่ น่าจะเป็นถุงทอง ฟักทองเป็นพืชที่มีภูมิต้านทานสูง ทนต่อแล้ง ทนต่อโรคสูงจ้ะพี่น้อง ทนโรคก็สูง ทนแล้งก็สูงจ้ะพี่น้อง ซึ่งเฮาเคยปลูกแต่เก่าแต่ก่อนพ่อแม่พาปลูก เพิ่นปลูกทิ้งไว้ ทิ้งไว้สวน สวนอ้อย สวนมันประมาณนี้แหมจ้ะพี่น้อง เพิ่นปลูกทิ้งไว้ก็ได้กินได้จ้ะพี่น้อง ก็ได้กิน แต่สมัยซุมื้อนี้รู้สึกว่าหลายๆ คนก็บอกว่าปลูกฟักทองเพิ่นปลูกยากจ้ะพี่น้อง บอกว่าเพิ่นปลูกยาก เพิ่นปลูกแล้วเพิ่นบ้าใบ เพิ่นบ่จับหมากจับหน่วย ก็สิมีสาเหตุหลักๆ ก็สิบ่จับประมาณนี้จ้ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่จะเป็นแบบนี้เลย นี่คือปัญหาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่คือปัญหาที่หลายๆ คนปลูกแล้วเป็นแบบนี้ นี่เห็นบ่ ร่วงหล่นไป <coughs> เป็นแบบนี้ หลายๆ คนก็อาจสิคิดว่า คือว่าเก่ง คือปล่อยให้ร่วงให้หล่น <laughs> อันนี้เดี๋ยวแม่ลำไพสิเว้าสู่ฟังจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ลำไพสิเว้าสู่ฟัง เดี๋ยวแม่ลำไพจะพาไปเบิ่งฟักทองไขมันลืมผัวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ซึ่งตัวนี้แม่ลำไพบ่เผลอเลย ตัวนั้นแม่ลำไพเผลอจ้ะพี่น้อง คือเว้าง่ายๆ ก็คือเพิ่นเป็นสายพันธุ์ที่ว่าแม่ลำไพบ่ชอบบ่มักปานใด ก็เลยบ่ใส่ใจปานใดจ้ะพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้ใส่ใจเป็นพิเศษจ้ะพี่น้อง ตัวนี้แม่ลำไพใส่ใจเป็นพิเศษ ซึ่งมาจอบเบิ่งยามมื้อเช้ามื้อแลง จอบเบิ่งตลอดจ้ะ ตื่นเช้ามาก็มาจอบเบิ่งว่าเพิ่นมีดอกตัวแม่ออกมาให้เฮาบ่ เพิ่นสิมีดอกตัวแม่ออกมาบ่ มื้อนี้สิได้ผสมเกสรบ่ หัวใจหลักของการทำฟักทองให้ติดลูกติดหมากหลักๆ ก็คือการผสมเกสรจ้ะพี่น้อง ซึ่งแม่ลำไพก็เคยให้วิธีการผสมเกสรไปแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ในคลิปหนึ่ง หวังว่าคงสิเห็นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ การผสมเกสรสำคัญจ้ะพี่น้อง อย่าไปพึ่งแมลงแต่อย่างเดียวจ้ะพี่น้อง อาศัยแต่แมลงอย่างเดียวบ่ได้ <laughs> บางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้ผสมไปใส่ให้เฮา ซึ่งเพิ่นก็อาศัยว่าจับกินดอกตัวนี้ เกสรตัวนี้แล้วเพิ่นก็บินไปจับเกสรตัวนี้ บางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้บินไปจับแบบตัวผู้แล้วมาใส่ตัวเมียให้เฮา มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาบ่ได้ลูกฟักทอง ลูกฟักทองบ่จับจ้ะพี่น้อง นั่นก็คือว่ามันบ่ได้ผ่านการผสมเกสร เพิ่นบ่ได้ผสมเกสรจ้ะพี่น้อง แมลงเพิ่นบ่ได้ผสมให้เฮา ซึ่งเฮาก็ต้องอาศัยตัวเอง ก็คือมาผสมเอาเองจ้ะพี่น้อง มาผสมเอาเอง ตื่นเช้าขึ้นมา เฮาต้องมาเฮ็ดแต่เช้า คือการผสมเกสรก็ต้องลุกมาเช้า แต่เช้าก่อนแมลงจ้ะ ก่อนเพิ่นสิมาเอาเกสรเฮาหนี อันนี้จะเป็นฟักทองไข่มันลืมผัว ตัวนี้น่าจะบ่ใช่จ้าพี่น้อง ตัวนี้น่าจะเป็นไข่ยวน ตัวนี้จะเป็นฟักทองไข่ยวน <coughs> อันนี้ก็บ่รู้ชื่อคือกันจ้าพี่น้อง เดี๋ยวแม่ลำไพสิพาไปเบิ่งลักษณะที่ว่าบ่ได้ผสมเกสรจ้าพี่น้อง แม่ลำไพบ่ได้ผสมเกสร ซึ่งก็เผลอเลอมา 2-3 มื้อ ว่าลักษณะเพิ่นสิเป็นแบบใด เพิ่นบ่ได้ผสมเกสร เพิ่นสิเป็นแบบใด เพิ่นจั่งบ่ติดบ่จับเนาะจ้าพี่น้องเนาะ นี่ล่ะจ้าพี่น้อง ปัญหาหลักๆของการปลูกฟักทองบ่จับหมากก็คือ หนึ่ง บ่ได้ผสมเกสร ตัวนี้ได้ผสมปกติ ตัวนี้แม่ลำไพก็ได้ผสม แต่ว่าระยะ 2-3 มื้อที่ผ่านมา ซึ่งแม่ลำไพก็เผลอเลอจ้าพี่น้อง บ่ได้ผสม ดอกนี้ก็บ่จับเด้จ้าพี่น้องนี่ นี่ อันนี้ก็สิบ่จับ เพราะว่าเขาบานแต่มื้อวานนี่ นี่ เขาบานแต่มื้อวานนี่ แม่ลำไพบ่ได้มาเบิ่งจ้า บ่ได้มาเลาะเบิ่ง นี่ก็บ่จับจ้าพี่น้อง นี่ก็บ่จับ เห็นบ่ นี่ล่ะคือลักษณะที่ว่าบ่ได้ผสมเกสร เฮาบ่ได้อาศัยแมลงแต่อย่างเดียว ต้องผสมเองจ้าพี่น้อง ต้องขยัน ต้องผสมเอง ถ้าเฮาบ่ผสมก็จะเป็นแบบนี้ ลักษณะนี้ก็คือ นี่ บ่จับแล้วจ้าพี่น้อง นี่คือบ่จับแล้ว เขาเหลืองแล้ว เห็นบ่ เขาพร้อมที่สิร่วงหล่นแล้ว เหลืองแล้ว มีหลายหน่วยที่แม่ลำไพบ่ได้ผสม โดยเฉพาะอ่าวนี่เลยล่ะนี่ อ่าวนี่ อยู่ใกล้ๆก็จริง แต่ว่าแม่ลำไพเผลอเลยจ้าพี่น้อง เว้าง่ายๆก็คือ แม่ลำไพลองปล่อยลองเบิ่งว่าให้แมลงเขาผสม สังเกตว่ามีแมลง เห็นแมลงอยู่ เพิ่นสิผสมให้บ่ คิดว่าสิให้เพิ่นผสมให้ แต่ท้ายที่สุดก็คือล้มเหลวจ้าพี่น้อง ล้มเหลว อาศัยเพิ่นบ่ได้ <coughs> นี่แหละก็คือว่าที่ว่าเฮาสิอาศัยแต่แมลงอย่างเดียวบ่ได้จ้าพี่น้อง เห็นว่าแมลงมี เดี๋ยวเพิ่นก็ผสมเกสรเอง ให้เอง บ่ได้จ้าพี่น้อง อาศัยแต่แมลงบ่ได้ เห็นบ่ นี่ก็บ่จับแล้วเด้จ้าพี่น้อง นี่ก็คือบ่จับจ้า ช่วงระยะ 4-5 มื้อนี่ล่ะ แม่ลำไพบ่ได้ใส่ใจเลยจ้า บ่ได้ใส่ใจผสมเกสรให้เลย ก็เลยบ่ได้ฟักทอง เสียโอกาสพลาดไปหลายลูกเลยจ้าพี่น้อง แม่ลำไพเสียโอกาสแล้วก็พลาดไปตั้งหลายลูกเลย เสียดายโอกาส นี่คือปัญหาหลักๆ ปัญหาหลักๆจ้าพี่น้อง ปัญหาหลักๆเลย ปัญหาหลักๆของฟักทองบ่ติดลูกติดหมากจ้าพี่น้อง ฟักทองบ่ติดลูกติดหมาก สาเหตุ หนึ่งคือบ่ได้ผสมเกสร สองก็คือผสมไว้แล้ว ติดแล้วสักระยะหนึ่ง ประมาณนี้ และเหลืองแล้วก็ร่วงหล่น อันนี้สาเหตุก็คือจากแมลงวันทอง แมลงวันทองมาเจาะ แล้วเฮ็ดให้เพิ่นขาดน้ำเลี้ยง ขาดความสมบูรณ์ เฮ็ดให้เพิ่นเน่า เพิ่นร่วง เพิ่นหล่น มีสองสาเหตุหลักๆเด้อจ้าพี่น้อง จำไว้ว่ามีสองสาเหตุหลักๆแค่นี้ ที่เฮ็ดให้ฟักทองบ่จับลูกแล้วก็ร่วงหล่น และปัญหาที่ว่าปลูกแล้วบ้าใบ มีสิ่งเดียวที่ซ่อยได้ ก็คือใส่ปุ๋ยให้เพิ่นสูตร 15 หรือว่าสูตร 16 แค่นี้ก็เฮ็ดให้ฟักทองเฮาออกลูกออกหมากแล้วจ้าพี่น้อง หรือว่าถ้าผู้ใดมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ให้ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ฉีดพ่นซอยอีกทางหนึ่งก็ได้จ้าพี่น้อง นอกจากใส่ปุ๋ยแล้ว นี่แหละจ้า ตัวซอยอีกตัวหนึ่งก็คือการฉีดพ่นระยะช่วงเพิ่นยังบ่ทันได้ออกดอกเด้อจ้าพี่น้อง ช่วงเพิ่นกำลังเริ่มจ่อดอก ทาเครือออกไปเริ่มจ่อดอก เริ่มจ่อดอก เว้าง่ายๆก็คือเริ่มมีเห็นดอก สังเกตเห็นดอกตัวผู้ออกมานั่นล่ะ เริ่มฉีดพ่น เริ่มฉีดน้ำหมัก หรือว่าถ้าบ่มีเนาะจ้าพี่น้องเนาะ แม่ลำไพจะแนะนำให้ก็ได้ ถ้าบ่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็ให้ใส่ไข่ ชูรส แล้วก็เอ็มร้อยเด้อจ้าพี่น้องเด้อ อันนี้แม่ลำไพเคยให้ไปเทื่อหนึ่งอยู่จ้าพี่น้อง อยู่ในคลิปเก่า อันนั้นแม่ลำไพเคยให้ แต่ว่าถ้าแม่ลำไพเฮ็ดเทื่อหนึ่ง คือจะใส่ให้ทั่วฮั้วทั่วสวนจ้าพี่น้อง จะใส่ให้ทั่วฮั้วทั่วสวนก็คือใส่เอ็มร้อย เอ็มร้อยขวดหนึ่ง แล้วก็ไข่สามฟอง แล้วก็ชูรสครึ่งซอง ซองละ 10 บาท แม่ลำไพใส่เทื่อหนึ่ง เฮ็ดผสมเทื่อหนึ่งคือสิฉีดพ่นให้ทั่วฮั้วทั่วสวน ทั้งบักพริกบักเขือต่างๆเลยจ้าพี่น้อง กะคำนวณเอาจ้าพี่น้อง มันบ่มีสูตรตายตัว แล้วบ่มีอิหยังที่ตายตัวดอก เฮ็ดเกษตรกะคำนวณเอา อย่ามากเกินไป แล้วก็อย่าน้อยเกินไป แค่นั้นจ้าพี่น้อง ผสมเข้ากันแล้ว ก็คือถัง 10 ลิตร แล้วแต่ปริมาณที่สิใส่ได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ถัง 10 ลิตร 2 ช้อน 2 ช้อนต่อน้ำถัง 10 ลิตร ฉีดพ่นจ้าพี่น้อง แล้วแต่ความต้องการจ้าพี่น้อง ถ้าว่าเฮาอยากให้ดี อยากให้มากกว่านั้น ใส่มากกว่านั้นก็ได้จ้าพี่น้อง 3 ช้อน อิหยังประมาณนี้ก็ได้เด้อจ้าพี่น้อง ถ้าบ่คิดว่าสิสิ้นเปลืองเนาะ 2 ช้อน 3 ช้อน แล้วแต่สิใส่ แค่นี้ก็ได้จ้าพี่น้อง บ่ได้ใช้ปัญหาอิหยังมากมาย บ่มีสูตรอิหยังตายตัวจ้าพี่น้อง เฮ็ดเกษตร บ่มีอิหยังตายตัวดอก สำหรับการปลูกฟักทอง เคล็ดลับการปลูกฟักทองก็มีแค่นี้จ้า ง่ายๆ ง่ายๆ แค่นี้เด้อจ้าพี่น้อง แค่นี้มือใหม่ฟังจบเบิ่งจบ สามารถนำไปทำแล้วก็ปรับใช้แล้วก็ไปเฮ็ดนำทำตามแม่ลำไพได้ ได้ผลแท้แน่นอนจ้าพี่น้อง ได้ผลแท้แน่นอน สำหรับการปลูกฟักทองเป็นเรื่องง่ายๆ เรื่องคือกล้วยนั่นล่ะจ้าพี่น้อง กล้วยๆ ก็ว่าได้เนาะ มันเป็นเรื่องบ่ยากดอก ถ้าผู้ปลูกจนเคยชินแล้วเพิ่นก็สิว่าเรื่องกล้วยๆ จ้าพี่น้อง แต่ถ้าผู้เพิ่นบ่เคยเฮ็ด เพิ่นก็คิดว่าเป็นเรื่องยากนั่นล่ะ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้แล้วเป็นแนวทางให้มือใหม่ทำตามได้แบบง่ายๆ จ้าพี่น้อง สาเหตุก็แค่นั้น ที่ให้ฟักทองบ่จับลูกจับหมากก็คือเฮาบ่ได้ผสมเกสร เฮาไปอาศัยแมลงเกินไป และก็คือแมลงวันทองแค่นั้นจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพก็สิลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้จ้า บ่มีอิหยังมากมายจ้าพี่น้อง มีปัญหาหยังว่ามีหยังก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปแม่ลำไพได้เด้อจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องแล้วจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ